สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับเรามาดูครับว่าเหรียญสิบบาทสองปีพศนี้ จำนวนการผลิตจะอยู่ที่เท่าไหร่ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากหรือไม่และที่สำคัญครับเหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตกอยู่ที่เหรียญละประมาณเท่าไหร่นะครับท่านเพราะว่าในระดับ ยู เอ็น ซี นั้นก็ประมาณ ห้าสิบหกสิบ บาทแค่นั้นนะครับท่านถ้า ยู เอ็น ซี นะครับแต่ว่าเหรียญที่ผ่านการใช้นี่นะครับ ตกที่เหรียญละประมาณเท่าไหร่นะครับท่านเพราะจำนวนการผลิตเนี่ยสำคัญเลยครับท่านเราต้องดูว่าจำนวนการผลิตจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับไปดูกันเลยครับ นี่ครับเหรียญแรกครับเป็นเหรียญ ลักษณะสองสีนะครับคิวเปนิเกิลอยู่ด้านนอกส่วนด้านในก็สีทองล้วนนะครับเนี่ย เราพลิกกลับมาดูด้านหลังเลยดีกว่าว่าเป็นปีพศอะไรนะครับเนี่ย พลิกกลับมาแล้วครับนี่ครับ นี่ครับเป็นเหรียญไส้แตกนะครับนี่แตกนิดๆครับไม่ถึงแตกเยอะครับดูใกล้เลยครับเนี่ยสำหรับปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบนี้นะครับท่าน ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบนะครับ สำหรับปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบนี้จำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ย จำนวนการผลิตนะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบล้านสองแสนสองพันเหรียญนะครับท่านโอ้โหครับหนึ่งร้อยสามสิบล้านสองแสนสองพันเหรียญ ในระดับยูซีนก็อยู่ที่หกสิบบาทนะครับท่าน ส่วนเหรียญที่ผ่านมาใช้นั้นตกอยู่ที่ สามสิบบาทพอดีพอดีเลยนะครับท่าน นี่ครับท่าน อีกปีพศสองครับ เหรียญที่สองนะครับนี่ครับพี่กลับมาดูด้านหลังเลยดีกว่าครับท่านนี่ครับสวยงามมากไหมสวยงามครับนี่ครับยังไม่ผ่านการใช้นะครับโอ้ยยังไม่ผ่านการล้างนะครับเนี่ย ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดครับท่านสองห้าห้าหนึ่งนะครับนี่สำหรับปีเหรียญที่สองนี้จำนวนการผลิตเลยครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าล้านหนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันสามร้อยหกสิบเหรียญนะครับท่าน ในระดับยูซีนั้นเขาให้อยู่ที่ห้าสิบบาทครับท่าน ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตกที่เหรียญละ ยี่สิบบาทเท่านั้นเองนะครับ